หนูส่งไปในไลน์อะค่ะ เขาบอกโอเคเดี๋ยวพี่เข้ามา พอเข้ามาเสร็จ เรื่องก็เป็นอย่างในคลิปเลยพอหนูเห็นไฟสีแดงที่อยู่ในกล้องวงจรปิดหนูก็แต่งตัวแล้วก็ออกมาแฟนหนูถ่ายหนูอยากรู้ว่า เขาจะพูดยังไงกับตำรวจ เพราะที่ผ่านมาหนูอยู่ได้หนูก็ไม่ได้เดือดร้อนข้างๆหนูติดกันอะ หนูก็ไม่เคย ไปวุ่นวายอะไรกับเขาไม่เคยโทรแจ้งมีครั้งนี้ที่เขาบอกให้หนูโทรแจ้งหนูก็เลยแจ้งเพราะปกติแล้วอะหนูเห็นสายตรวจเข้ามา เขาปิดเพลงจริงเคลียร์จบจริงตำรวจออกไปจริงหลังจากนั้นทุกอย่างก็ปกติเหมือนเดิม ลูกบ้านไม่มีใครออกมาพูดหรือโวยวาย แต่ครั้งเนี้ยที่หนูออกมาเพราะว่าหนูเป็นคนแจ้งเองแล้วหนูก็อยากรู้ว่าต่อหน้าตำรวจเขาทำยังไง เพราะว่าคลิปกล้องหนูก็มีว่าหนูไม่ได้กล่าวหาเขานะมันดังเกินไปจริงๆ
เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้
เรื่องทะเลาะไม่